ถ้ามีคนถามว่าอาชีพครูต้องเสียสละขนาดไหน เรื่องราวของครูเจี๊ยบ นฤมล แก้วสัมฤทธิ์ คงเป็นคำตอบที่ดีที่สุด
อะไรคือเหตุผลที่ทำให้ ผู้หญิงคนหนึ่ง อาสามาเป็นครูในพื้นที่ทุรกันดารที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ
ออส ออส
เราอยู่กันมันเหมือน
หวานเอาน้ำกระเพาะให้ครู
ครอบครัวนะ ไม่ได้เหมือนครูนักเรียนหรอก เหมือนครอบครัว เหมือนเราเป็นลูกของคนที่นี่คนหนึ่ง ในขณะเดียวกันก็เหมือนเราเป็นแม่ของเด็กทุกคน
อดทนไว้นะลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะเข้าเมืองไปเอายามาให้นะ
ถ้าเราไม่รู้ว่าเด็กมีเชื้อมาลาเรียชนิดไหน ก็จะรักษาไม่หาย หมอมีกล้องจุลทรรศน์เก่าอยู่ เดี๋ยวหมอให้ยืมไปใช้ก่อน
ขอบคุณค่ะคุณหมอ งั้นครูไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
บนเส้นทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรค ก้าวทุกก้าวของครูเดินต่อไปได้ คงไม่ได้มาจากแรงกายเพียงอย่างเดียว
เชื้อมาลาเรียแบบ PV
ครูไม่ใช่มีหน้าที่สอนหนังสือไปวันๆ แต่เป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ ครูไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่เป็นจิตสำนึกของความเป็นผู้ให้โดยแท้จริง
ครูคะ ครู
เดี๋ยววันนี้ครูจะสอนพวกเราท่องพยัญชนะไทย เดี๋ยวอ่านออกเสียงตามครูนะ กอไก
เพราะครูคนเดียวมันต้องสอนทุกชั้น
่ ท่องให้เรียบร้อยเลยค่ะ
ตั้งแต่อนุบาลถึงป.6 เมื่อก่อนนี้ตอนอยู่คนเดียว
ต่อนะคะขอไข่
บางทีขึ้นป.1 ปีเว้นปี
พี่ลิมุ เธอทำโจทย์เลขที่ครูให้เสร็จแล้วเหรอป
หนังสือหนังหาก็มีครูเล่มเดียวค่ะเด็กก็อยู่กันด้วยความลำบากนิดนึงคือสื่อการสอนอะไรก็
.4 ป .5 นะทำโจทย์ให้เสร็จนะ เดี๋ยวครูจะเดินมาดู
น้อย
ในขณะที่สังคมปัจจุบัน มุ่งหวังเพียงให้เด็กสอบได้คะแนนสูงๆ
จริงๆโรงเรียนครูเจี๊ยบมันไม่ได้แปลกอะไรเลยนะเพราะครูเจี๊ยบคิดว่าทุกโรงเรียนมันมีหน้าที่ต้องฝึกเด็กเราจะทำยังไงที่จะฝึกให้เด็กเนี่ยมีระเบียบวินัยมีนิสัยที่ดีออกไปอ่ะ เดี๋ยวนี้สมัยใหม่การศึกษามันต้องการคนเก่งไงมันฝึกเก่งอย่างเดียว ไม่เอาอ่ะการเก่งอ่ะเก่งแล้วเห็นแก่ตัวเก่งแล้วโกงเก่งแล้วฉลาดเอาเปรียบผู้อื่นเงี้ยไม่เอาขออย่างเดียวต้องเป็นคนดี
หากย้อนกลับไปเมื่อ 20 กว่าปีก่อน ครูเจี๊ยบตัดสินใจเดินทางไปเป็นครูอาสาที่โรงเรียนบ้านกรูโบ ซึ่งอยู่ลึกที่สุดในเขตพื้นที่ของป่ามรดกโลกทุ่งใหญ่นเรศวร ซึ่งต้องเดินเท้าผ่านป่าที่ยากลำบาก หากฤดูฝนต้องเดินเท้าร่วม 3 วัน ตลอดเวลาที่เป็นครูอยู่ที่นั่น ครูเจี๊ยบเคยเป็นไข้ป่ามาลาเรียร่วม 20 กว่าครั้ง แทบเอาชีวิตไม่รอด แต่นั่นก็ไม่เคยทำให้วิญญาณความเป็นครูได้ลดน้อยลง ครูเจี๊ยบเป็นครูคนแรกและคนเดียวของโรงเรียนที่หยัดยืนเคียงข้างชาวบ้าน ซึ่งเป็นชาวกะเหรี่ยงที่ยังไม่รู้แม้ภาษาไทย
ขอบคุณนะคะ นะคะ
ลองนึกภาพ ผู้หญิงที่ถือหนังสือนับสิบสิบเล่ม เดินเท้าในป่าเป็นเวลา3 วัน ทุกๆเดือน ทุกๆเดือน ทำซ้ำๆแบบนี้ เป็นเวลานับ10 ปี
หลังจากที่เราเดินอยู่หลายๆปีเนี่ย ขามันก็เหมือนว่าปวดอย่างถาวรน่ะ
และแม้จะต้องเผชิญกับความเจ็บป่วยทางร่างกาย แต่ครูก็ไม่เคยเอามาเป็นเหตุผล ให้หยุดทำงาน
ก็มานึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะมีพระราชดำรัสของพระองค์ท่านบอกว่า เมื่อทำงานในที่ขาดแคลนอย่ายกเอาความขาดแคลนมาเป็นข้ออ้าง ในการทำงานให้ทำงานด้วยความตั้งใจและความซื่อสัตย์ ก็ตั้งแต่วันนั้นมาก็คือ ใครจะช่วยหรือไม่ช่วยก็ครูจะทำเท่าที่มี แต่ทำให้ดีที่สุด
นอกจากการสอนหนังสือแล้ว ครูเจี๊ยบให้การช่วยเหลือพัฒนาชุมชนและคุณภาพชีวิต สร้างอาชีพหารายได้ให้กับชาวบ้าน จนเป็นที่รักและเคารพไม่ต่างจากผู้นำชุมชนคนหนึ่ง
ไปก่อนนะคะครู
ตั้งใจเรียนนะลูกออส
สวัสดีค่ะ
ความยากลำบากทั้งหมด กลับกลายเป็นความสุข เพราะครูรู้ว่าสิ่งที่ทำ แลกได้กับอะไร
เราให้อนาคตเขาอะ ให้อนาคตเด็ก แต่มันก็ไม่ใช่แค่ให้อนาคตเด็กอย่างเดียวนะ ให้อนาคตชุมชนอนาคตประเทศชาติ เพราะที่นี่คือประเทศไทย ใช่ไหม ถามว่าถ้าเราไม่ทำ เราทุกคนไม่ทำเลย ไม่มีใครทำเลย คนที่ห่างไกลก็ไม่ได้รับโอกาส จริงๆก่อนเนี่ยไปเข้าโรงพยาบาลอีกครั้งแล้ว ออกจากโรงพยาบาลก็ไม่ดีขึ้นนะแต่ปีนี้ป่วยทั้งปี ป่วยทุกเดือนเลย ในช่วงที่อยู่คนเดียวนั่น ป่วยก็ยังสอนหนังสือนอนสอน
นักเรียน เติมคำในช่องว่างให้ถูกต้องนะ ข้อ1ผักชีโรย แพะรับ
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ
ครูคะ
ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใคร
ลูกออส
จดจำแม้อยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้า
ทำไมครูไม่บอกหนูว่าครูไม่สบาย
ย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า
หนูไม่อยากได้ปริญญา
ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี
การเสียสละและความดีเป็นที่ประจักษ์มายาวนาน จนได้รับรางวัลยกย่องเชิดชู ได้รับครูรางวัลคุณากร ประจำปี 2560 จาก
ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลก
ซึ่งการสูญเสียครูอย่างครูเจี๊ยบ ถือเป็นหนึ่งในความสูญเสียที่เรียกได้เต็มปากว่า เป็นการสูญเสียบุคลากรที่ทรงคุณค่าและประเมินค่าไม่ได้
เป้าหมายครูเจี๊ยบมันใหญ่ เป้าหมายคืออยากให้เด็กจบกลับมาดูแลชุมชนได้ เพราะฉะนั้นมันใช้ระยะเวลา มันถึงต้องอยู่ถึง18 ปีไง ครูไม่เสียดาย กับชีวิตย้อนไป18 ปีครูก็ยังจะมาอีก ครูเชื่อว่าครูใช้ร่างกายคุ้มละ กับประโยชน์ของประเทศชาติ
แต่เมล็ดพันธุ์ความดีที่ครูเจี๊ยบได้เพาะปลูกไว้บนผืนดินได้จนเติบใหญ่ เป็นต้นกล้าที่งดงาม เบ่งบาน รุ่นแล้วรุ่นเล่า ผลผลิตแห่งความดีงามที่จะถูกสืบสานต่อ ความสูญเสียจะไม่ใช่การสูญหายอย่างแน่นอน ร่วมระลึกและไว้อาลัยแก่การจากไปของครูเจี๊ยบ นฤมล แก้วสัมฤทธิ์ แม่พิมพ์กลางไพร ครูที่ขอเป็นครูจนลมหายใจสุดท้าย
ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี
นี่อาจเป็นคำตอบ
โลกยังไม่สิ้นหวัง
ที่ครูเจี๊ยบ ทิ้งไว้ให้กับอาชีพครู
ถ้ายังมั่นในความดี
ชีวิตที่เสียสละเพื่อคนอื่น
ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดี
คือชีวิต ที่มีคุณค่าที่สุด
วันตาย คนดีไม่มี วันตาย